มีคลิปสัมภาษณ์สั้นๆมาให้ฟังกันนะฮะคือช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา ไม่ใช่วันศุกร์วันอังคารที่ผ่านมานะฮะ2 พฤษภาคมเนี่ยเราจัดงานดีเบตใหญ่นะฮะแล้วก็มีโอกาสได้เจอนักการเมืองหลายคน ก็คุณเอื้อยศิริกุลได้ไปสัมภาษณ์มานะครับมีคุณอ๋อมสกาวใจคุณชัยวุฒิคุณท็อปวราวุธนะฮะในมุมมองโค้งสุดท้ายความพร้อมแต่ละคนต่อการเลือกตั้งลองไปฟังดู สั้นๆนะครับของแต่ละคนเริ่มจากคุณอ๋อมสกาวใจก่อนก็เป็นคนหนึ่งที่ มีการจับตากันนะฮะในการลงเลือกตั้งรอบนี้ภายใต้สังกัดของเพื่อไทย ไปฟังคุณอ๋อมเขาพูดถึง นะฮะความพร้อมนะฮะแล้วก็ภาพรวมการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นลองไปฟังดูฮะ
โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ คืออ๋อมเชื่อว่าครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งสำคัญนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราเลือกอะไรที่มันเหมือนเดิม เราก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เราต้องก้าวไปข้างหน้าค่ะ อยากจะให้เลือกคนที่มีผลงาน เลือกพรรคที่ทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน มีผลงานนะคะ เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาพ่อแม่พี่น้องประชาชน8 ปีมันนานไปแล้วค่ะ ครั้งนี้คือต้องเปลี่ยนแล้ว ถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาที่ต้องเลือกคนที่เขาทำงานได้ทำงานเป็นคิดใหญ่ทำเป็นนะคะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ อย่างพรรคเพื่อไทยอย่างอ๋อมเนี่ยอ๋อมคือมีความตั้งใจที่อยากจะลงเข้ามาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน อยากจะเข้ามาชนกับปัญหา พร้อมชนปัญหา พร้อมแก้ปัญหา และนำนโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทยเข้าไปแก้ไขในรัฐสภา เพื่อปากท้องของพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วย ประเทศเราบอบช้ำมากนะคะ ในเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้อง เพราะว่ามันกำลังประสบปัญหาที่แบบรุนแรงที่สุดนะคะ ตั้งแต่มีมา ฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือปัญหาเรื่องเศรษฐกิจและปากท้อง คือต้องรีบแก้อย่างเร็วที่สุด เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยตอนนี้ประชาชนทุกคนที่เราลงพื้นที่ไปเราไปเจอเนี่ยคือเขาเดือดร้อนจริงๆค่ะ
นี่ครับเป็นมุมมองจากคุณอ๋อมสกาวใจนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นตัวตึงนะฮะในช่วงการเลือกตั้งรอบนี้ก็คือคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับจากพลังประชารัฐไปฟังคุณชัยวุฒิดูกับโค้งสุดท้ายในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
ถูกโจมตีเยอะนะครับ เพราะว่าก็มีปัญหาหลายอย่างที่ยังแก้ได้ไม่เสร็จนะครับ หรือไอ้สิ่งที่ดี คนก็อาจจะไม่ได้จำนะครับ แต่ว่าเขาก็จะจดจำปัญหาความยากลำบากของเขา ซึ่งก็ต้องเป็นสิ่งที่รัฐบาลต่อไปรวมถึงพรรคพลังประชารัฐก็ต้อง เป็นนโยบายในการดำเนินการแก้ไขต่อครับให้ดีที่สุดนะครับ แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ พรรคด้วยนะครับ เพราะว่า เราได้พัฒนาเศรษฐกิจ ในหลาย ๆ ด้านนะครับ มีโครงสร้างพื้นฐานต่าง ๆ ที่ดีมาในหลายหลายพื้นที่นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ผลงานของพรรค ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่อย่างแน่นอน คือการจับมือกันจัดตั้งรัฐบาล เป็นเรื่องหลังการเลือกตั้งนะครับ ผมว่าทุกพรรคก็พูดคล้าย ๆ กันนะฮะเป็นระบบ ประชาธิปไตยระบบรัฐสภานะครับพอเลือกตั้งเสร็จทุกพรรคก็จะมารวมเสียงกัน ใครได้เสียงข้างมากก็เป็นรัฐบาลนะครับ ใครอยู่ฝ่ายค้านก็มาทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลนะครับผมคิดว่าวันนี้พรรคพลังประชารัฐก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับทุกพรรคนะครับเราไม่ได้มีอคติไม่ได้มีความขัดแย้งกับใครในเรื่องส่วนตัว
พอผล
นี่ครับคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์และอีกคนหนึ่งหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาคุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชากับโค้งท้ายของการเลือกตั้งลองไปฟังดูฮะ
ว่าสิ่งที่เรานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนั้นมันคือการทำงานยืนบนขาของตัวเองและไม่สร้างปัญหาต่อไปในอนาคตนโยบายที่ดีคือการแก้ปัญหาในวันนี้และปัญหาในอนาคตไปพร้อมๆกันหลายสิ่งหลายอย่างที่เรานำเสนอในวันนี้ครับเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไม่ว่าจะเป็นการเจาะบ่อน้ำบาดาลซึ่งอีกปีนี้ปีหน้าและปีถัดไปนั้นประเทศไทยจะเจอสถานการณ์แล้งอย่างหนักหน่วงแน่นอนเพราะว่าเราเข้าสู่สถานการณ์เอลนีโญแล้วนะครับดังนั้นแนวทางเรื่องการจัดให้มีน้ำบาดาลทุกหมู่บ้านทุกตำบลนั้นจะเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เร็วที่สุดการที่เราขยายเขตไฟฟ้าการที่เราจะมอบพันธุ์ข้าวนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้ง60ล้านไร่ก็จะเป็นการลดต้นทุนการผลิตณเดี๋ยวนี้ในระยะสั้นดังนั้นในโค้งสุดท้ายของเราเรายังมั่นใจในจุดยืนของเราและ14พฤษภาครับเรามั่นใจว่าเบอร์18ของชาติไทยพัฒนาจะสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ผมคิดว่าแต่ละพรรคยังไม่รู้เลยนะครับว่า ประชาชนจะเลือกคุณเข้ามาอย่างไรรวมทั้งชาติไทยพัฒนาด้วยและท้ายที่สุดการที่คนเลือกแต่ละพรรคเข้าไปผมคิดว่าก็คงจะมีเป้าหมายอยู่แล้วว่าเขาอยากให้จับมือกับใครอย่างไรเพื่อที่จะได้สะท้อนออกมานะครับแล้วก็เป็นคะแนนเสียงที่เขาไปลงคะแนนให้ดังนั้นผมคิดว่าการที่เราแต่ละพรรคบอกว่าจะจับมือกับใครกับใครนั้นเราฟังเสียงประชาชนก่อนดีไหมอย่าเพิ่งรีบไปตัดสินใจก่อนเพราะเขาจะเป็นคนตัดสินใจเองครับว่าเขาอยากจะเห็นใครจับมือกับใครอย่างไรแล้วเขาก็จะเลือกออกมาเป็นคะแนนสะท้อนออกมาในวันที่14พฤษภาคม
นี่ครับเป็นซุ้มเสียงจากคุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชานะครับหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานี่ก็เป็น3คนที่มาพูดถึงความพร้อมในช่วงโค้งท้ายของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะครับคุณอ๋อมคุณชัยวุฒิแล้วก็คุณท็อปวราวุฒินะครับเอามาให้ฟังกันสักนิดหนึ่ง
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ